สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำขนมจ้า ทำขนมสาคูนะคะ วันนี้นะคะ ขนมสาคูนึ่งนะคะ อาจจะเอาไปนึ่ง แต่ก่อนอื่นเราจะมาลวกขนมสาคูละเอาสาคูมาลวกก่อนนะคะ ฮัลโหล 大家好，今日嚟整西米糕俾大家睇。首先就要淥一淥佢先啊，煲水先。น้ำเดือดเราจะใส่สาคูลงไปนะคะ 水滾啦，放落去啊，放啲西米落去。เราจะใช้น้อยหน่อยนะคะ เราจะใช้ประมาณนี้นะคะ มาจ้าพอเราต้มเสร็จแล้วเราก็เทน้ำออกแล้วก็แช่น้ำธรรมดานะคะ 咁啊煲好之後咧就沖一沖水，咁啊浸咗普通水就得啊，浸一浸佢先啊。มาจ้ะ沖一沖水嘅先。ทีนี้เราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำธรรมดาเลยจ้า แช่น้ำธรรมดานะคะ แช่น้ำไว้ก่อนจ้ะ 浸一浸水嘅先啊。แช่น้ำไว้ก่อนจ้า มาจ้าเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะใส่นมวัวนมไม่หวานนะคะ นมไม่หวาน首先我哋放啲牛奶落去啊，นมวัวหนึ่งกล่อง ตามด้วยน้ำตาลถองละใส่น้ำตาล ใส่กลิ่นวานิลา วานิลา ใส่แค่หนึ่งฝาพอนะคะ ใส่น้ำตาลเนี่ยชิมได้เลยนะคะ น้ำตาลนะคะ ชอบหวานประมาณไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ ก็ไม่ชอบหวานมากเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราจะมาใส่แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย 落啲糯米粉一碗仔啊，一碗，一碗呢個糯米粉，糯米粉 แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่ไป1ถ้วย ใส่ไป1ถ้วยนะคะ ตามด้วยแป้งมัน 落嗰啲木薯粉，木薯粉啊，呢個木薯粉落半碗就夠啦。แป้งมันเนี่ยเราจะใส่ประมาณแค่ครึ่งถ้วยพอนะคะ ครึ่งถ้วยเล็ก ใส่แป้งมันเข้าไปครึ่งถ้วยเล็กนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่กะทิ ใส่น้อยหน่อยนะคะกะทินะคะ 落嗰啲椰汁落去，落啲細罐就夠噶啦，因為咧整唔多噶，整得少。เราทำนิดเดียวเราก็ใส่นิดเดียวนะคะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำอีกทีนะคะ 咁啊，一陣要加水㗎。加啲水落去啦，加啲水一碗到啦。ใส่น้ำประมาณ1ถ้วยเล็กนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใส่สาคูเข้าไปเลยนะคะ 放啲西米落去。
放啲西米落去攪一攪啊佢。甜度啱啱㗎啦，可以試味嘅。ชิมดูได้นะคะ หวานพอดีแล้วจ้ะ อร่อยแล้ว สูตรนี้ไม่ใส่เกลือนะคะ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่นมเข้าไปแล้ว 攪一攪啊佢。 เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยนี้เลยนะคะ 整蛋糕嗰啲杯啊 อันนี้สำหรับที่ทำขนมนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปอย่าเยอะจัดนะคะ 唔好放太多，放差唔多滿就得㗎啦，就咁樣啊。因為咧一陣佢會發脹㗎，เดี๋ยวมันจะอืดขึ้นมานะคะ ใส่อย่าเต็มถ้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยจ้า มาจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ 水滾啦，放落去蒸啦。ใส่ลงไปนึ่งเลยนะคะ นึ่งประมาณสัก 12 นาทีถึงไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ 蒸大概12分鐘就唔好過15分鐘啊。 冚蓋，ปิดฝาไว้ 12 ถึงไม่เกิน 15 นาทีนะคะ มาจ้า เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกัน โอ้โห สวยงามมากเลยจ้า 好靚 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 สวยงามมากเลยค่ะ พักให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นเราก็พักให้เย็นก่อนนะคะ 攤凍佢先食嘅喎。มาค่ะ เราจะมาชิมให้ดูนะคะ 試一試味，而家仲熱緊啊，仲熱緊嘅 จะมาชิมให้ดูนะคะ โอ้ สวยงามเหนียวนุ่ม ต้องพักให้เย็นกว่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะ อร่อยมาก 好食啊，大家 好煙韌啊，เหนียวนุ่มนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า 多謝大家收睇。